ในระหว่างทำงานโครงการเนี่ย โครงในระหว่างโครงทำงานลูกทำงานโครงการเนี่ยโครงการนี้คาดหวังให้ลูกมีตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ที่เรียกว่าอะไรคะพี่น้ำนิ่ง ทักษะชีวิตทักษะชีวิตที่ขอเติมไปอีกนะลูกร้องเพลงเพราะแล้วรำสวยแล้วเพิ่ม การคิดเชิงระบบด้วย ว่าหนูชอบนะเด็กร้องเพลงเพราะอ่ะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ร้องเพลงเพราะแล้วต้องมีอื่นด้วยเรื่องอื่นด้วย เต้น เก่งชอบ ดูเวลาดูแล้วเอออยากเต้นแต่แก่แล้วแต่ลูกมีอย่างอื่นด้วยนะมีทักษะชีวิตอย่างอื่นด้วยก็คือการคิดในเชิงระบบ อย่าคิดแบบซื่อบื้อ อยู่ไม่เชื่อมโยงอะไรเลยอย่างเงี้ยเพิ่มเสียเราทำได้ไม่ใช่ยากเลยทักษะในการรู้จักตัวเองดูแลตัวเองได้ รู้เขารู้เราจัดการทางอารมณ์ตัวเองได้ มีคำไหนที่ไม่เข้าใจไหมคะข้อนี้ จัดการทางอารมณ์เข้าใจไหมลูก ใช่ไหม ดีใจก็อย่าให้มันเวอร์ รักใครก็อย่าให้เวอร์เกินมีเหตุผลหน่อยลืมตามองความจริงหน่อย